บรรยากาศร้านส้มตำไก่ย่างนะจ๊ะส้มตำร้อยล้านร้านนี้เลยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวให้ดู ตำร้อยล้านนะจ๊ะ เรามากินกัน เช้านี้ที่ไหนเนี่ยที่เนี่ย สารคามใช่ไหม
อืม สารคาม ส้มตำสารคาม
ไก่ย่างหนึ่งตัว
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง1 ขีด ส้มตำไทยไข่เค็ม ต่อด้วยแกงอ่อมกระดูกอ่อนนะครับ ข้าวเหนียวคนละกระติบ3 กระติบ กินไป
ผมน่าจะถึงประมาณบ่ายโมง
โอเคนะครับ ตอนนี้ขอแจ๊กก่อนดูดีว่ากินก่อนดูดีว่ากินก่อน ดีว่าคนแรกเลยสั่งอะไรนะ
คอหมูย่าง
ข้าวหมูย่างก่อนเลย ดูหน้าตาคอหมูย่างนะจ๊ะโอ้โหใส่กระเทียมซะหน้าเจ๊ะเลยดู
แต่ไม่ได้มา
อืมไก่ย่างน่ากินอ่ะ
ไก่ย่างน่ากินไก่ย่างหนึ่งตัวนะเนี่ยตัวหนึ่งเลยนะเนี่ยสั่งมาตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย โอเคนะครับ แกงอ่อมกระดูกอ่อนนะครับแกงอ่อมกระดูกอ่อน ลองตักดูนะมีกระดูกอ่อนด้วย ส้มตำไทยไข่เค็มนะจ๊ะ แล้วพบกันอีกทีหนึ่ง ร้อน <laughs> ไม่ได้มีอะไร ร้อนปากพอง ของแท้ โอเคนะจ๊ะ ตากล้องหิวแล้วขอกินด้วย งั้นแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบาย